สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิฟฟี่เคทกี้สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการช้อปปิ้งนะในแอป Shopee อีกแล้วนะคะ ค่ะก็หลังจากที่เราทำวิธีการซื้อสินค้าใน Shopee ไปเนาะซึ่งเราเองนะคะเป็นคนที่ซื้อของในแอป Shopee บ่อยมากนะคะ แล้วมันก็มีบริการนี้เพิ่มขึ้นมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือบริการอะไรนะก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้าไปในแอป Shopee ก่อนเลยนี่นะคะ เราเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาที่หน้าฉันนะคะ เลื่อนลงมาเนาะมันก็จะมีแอปเขาเรียกว่าบริการนะที่เขาเสนอมาให้นะเรียกว่า My Spay Later เนาะก็คือการซื้อสินค้าก่อนนะ จ่ายเงินทีหลังได้ แล้วก็มีบริการให้ผ่อนได้ด้วยนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยบังเอิญว่าเราสมัครไปแล้ว แต่ว่าเห็นว่ามันค่อนข้างดีก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่ได้รับการเสนอบริการนี้เข้ามาเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิ์ตรงนี้เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปให้ดูเขาบอกว่า Spay Later นะคะคืออะไรก็คือบริการสินเชื่อที่คุณสามารถนำมาใช้ชำระสินค้าบนแอป Shopee นะคะ สมัครง่ายอนุมัติไวแล้วก็ไม่ต้องมีหลักประกันให้คุณช็อปก่อนจ่ายทีหลังนานถึง 3 เดือน ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ได้ใช้บัตรเครดิตใช่ไหมเราก็สามารถใช้บริการนี้ได้ซื้อสินค้าในแอป Shopee นะคะเขาก็จะมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะว่าคุณจะต้องมีคุณสมบัติอะไรเนาะวิธีการสมัครทำยังไงนะคะ แล้วก็รายละเอียดของสินเชื่อ วิธีการใช้งาน Spay Later วิธีชำระบิล ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมเนาะแล้วก็ข้อควรรู้เกี่ยวกับ Spay Later นะคะเขาก็จะมีบอกหมดเลยคุณสมบัตินะที่เขาบอกก็คือต้องสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็อายุ 20 ปีขึ้นไป มีเอกสารแสดงรายได้นะคะ ขั้นตอนการสมัครนะคะก็คือให้เราไปที่หน้าฉันแล้วก็เลือกคำว่า Spay Later เสร็จแล้วเราก็กด Activate Now เนาะเพื่อใช้บริการนะคะ ตรงนี้แล้วเราก็ยืนยันตัวตนเนาะตั้งรหัสผ่านการทำธุรกรรมเหมือนกับเวลาที่เราใช้แบบพวกเน็ตแบงก์อย่างเงี้ยแต่แล้วเขาก็จะให้เราแนบเอกสารนะคะ ที่เป็นรายได้สลิปเงินเดือนอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เป็นแผนธุรกิจหรือว่าหนังสือจดทะเบียนบริษัทก็ได้นะคะ รอรับการอนุมัติภายใน 1 วันทำการนะแล้วก็จะทราบวงเงินที่เราได้ ซึ่งแต่ละคนนะคะ วงเงินก็จะไม่เท่ากันนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างของเอกสารนะคะ ที่เป็นเอกสารแสดงรายได้เนาะแล้วก็มีรายละเอียดของสินเชื่อ มีวงเงินเท่าไหร่ดอกเบี้ยกับค่าธรรมเนียม เริ่มต้น 2% ต่อปีเนาะผ่อนได้สูงสุดนาน 3 เดือน อันนี้เขาก็จะมีวิธีการชำระสินค้าผ่าน Spay Later ให้ด้วยเนาะเขาจะมีบอกหมดเลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาซื้อสินค้าให้ดูเนาะแล้วก็เลือกผ่าน Spay Later นะคะว่ามันจะขึ้น choice หรือว่าตัวเลือกอะไรให้เราบ้างนะก็เขาก็มีวิธีการชำระบิลอะไรให้เสร็จสรรพเลย ว่าสมมุติเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราต้องการผ่อนใช่ไหม3 เดือน มันก็จะขึ้นเป็นรายละเอียดให้แล้วก็มีวิธีการบอกว่าชำระบิลยังไงหลังจากนั้นนะคะ ดูรายละเอียดและค่าธรรมเนียมเนาะตรงนี้ก็จะมีบอกหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็ดูรายละเอียดอ่านให้เรียบร้อยให้เข้าใจก่อนนะก่อนที่จะทำการสมัครใช้งานนะคะ รายละเอียดนะค่อนข้างครบถ้วนเลยนะคะ อ่านเสร็จแล้วก็ตัดสินใจดูว่าจะใช้หรือไม่ใช้ยังไงเนาะก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำวิธีการซื้อเนาะก็คือเดี๋ยวเราจะซื้อสินค้าแล้วก็กดเลือกการชำระผ่าน Spay Later นะคะ โดยจะเป็นการผ่อนชำระเนาะ3 เดือนมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อเก้าอี้ให้คุณหมีนะคะ ก็ทำการกดถูกใจไว้แล้วนะคะ ที่คุณหมีชอบเนาะเป็น gaming chair นะคะ อันนี้เป็น gaming chair เห็นไหมเดี๋ยวเราจะซื้อให้คุณหมี1ตัว อ่านรายละเอียดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อปุ๊บเพิ่มไว้ในรถเข็นก่อนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะเขาก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้เราก็อ่านว่ายังไงเหมือนร้านนี้เขาก็จะเป็นสินค้า pre-order นะคะ ก็คือสั่งแล้วก็จะต้องรอผู้ขายเนี่ยจะเตรียมสินค้าหรือว่าสั่งเข้ามาอีกทีหนึ่งเนาะเป็นเวลา 10 กว่าวันนะคะเผื่อว่าถ้าใครยังไม่เคยซื้อ แล้วกดสั่งไปแล้วก็เอ๊ะทำไมเขาไม่ส่งของสักทีอะไรอย่างเงี้ยจะได้เข้าใจเนาะว่าสินค้าบางอย่างบางร้านเนี่ยก็เป็นสินค้า pre-order นะคะ สั่งก่อนแล้วก็ต้องรอนะ อันนี้เรียบร้อยและเราเพิ่มสินค้าไว้ในตะกร้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็กดเข้าไปในตะกร้าของเราก็ได้และเราก็เลือกสินค้าที่เราจะทำการซื้อนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดชำระเงินเลย มันก็จะมีรายละเอียดเนาะสำหรับที่อยู่การจัดส่งอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็การขนส่งค่าขนส่งเท่าไหร่นะเขาก็จะมีบอกเหมือนอันนี้ค่าขนส่งก็เป็น standard นะคะ เราสามารถพิมพ์ตรงช่องหมายเหตุได้นะคะว่าอาจจะอยากบอกข้อความอะไรไปถึงผู้ขายนะคะ เช่นเหมือนแบบถ้าไม่มีเก้าอี้สีดำเอาสีขาวมาแทนอะไรอย่างนี้นะ ได้ก็พิมพ์ข้อความไว้ เสร็จแล้วมาดูในส่วนของการชำระเงินนะคะ ก็จะมีส่วนการชำระเงิน เราก็เข้าไปดูเลย กดไปปุ๊บ ถ้าเพื่อนๆที่ได้รับสิทธิ์ของการใช้บริการเนาะ Spay Later แล้วเนี่ย มันก็จะมีขึ้นให้ตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นวงเงินมาด้วยนะคะ ขึ้นวงเงินมาว่าของเราเนี่ยได้รับวงเงินเท่าไหร่ เวลาที่เราเลือกตรง Spay Later นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมคะ มีช็อปก่อนจ่ายทีหลังนะคะ ตัวเลือกของเขานะผ่อนชำระ 2 เดือน หรือผ่อนชำระ 3 เดือนนะคะ สูงสุดก็คือ 3 เดือนเนาะอย่างเช่นตอนนี้เราซื้อสินค้าประมาณ 2,000 กว่าบาทใช่ไหมคะ ถ้าเรา ช็อปก่อนจ่ายทีหลังเนี่ยมันก็จะตรงกับยอดที่เราซื้อเลยนะคะ ต่อไปก็คือผ่อนชำระ 2 เดือนอย่างเงี้ยก็ผ่อนเดือนละ 1,194.76 สตางค์นี้ก็อาจจะมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งเนาะ3 เดือนก็คือตกที่804 บาทนะคะ5 สตางค์แบบนี้นะเพื่อเพื่อนๆที่อาจจะจัดสรรเงินนะคะแต่ละเดือนไว้แล้วอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เป็นรูปแบบการผ่อนชำระได้หรือว่าคนที่ไม่อยากเสียเงินแบบไม่อยากเสียเงินก้อนอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็เสียดอกเบี้ยนิดหน่อยเนาะเพิ่มเติมก็ลองดูนะคะว่ามันเหมาะกับการจัดสรรเงินของเราหรือเปล่าเนาะการช็อปของเราในแต่ละเดือนนะคะสมมุติว่าตอนนี้เราเลือก Spay Later เรียบร้อยเนาะเราก็สามารถกดเลือกได้เลยว่าเราจะเอากี่เดือน2 เดือน 3 เดือนหรือว่าจะช็อปก่อนจ่ายทีหลังก็ได้นะเรากดยืนยันนะคะแล้วเราก็ทวนรายละเอียดของการซื้อสินค้าอีกครั้งหนึ่งนะมีที่อยู่นะคะถูกต้องไหมสินค้าของเราถูกต้องหรือเปล่าสีไซส์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยรูปแบบนะค่าขนส่งแล้วก็การชำระของเราเนี่ยถูกต้องไหมวิธีการชำระเงินนะคะถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สามารถกดสั่งสินค้าได้เลยตอนนี้ของเราก็เรียบร้อยนะเราจะกดสั่งสินค้าปุ๊บก็รอการประมวลผลนิดนึงนะหลังจากที่เรายืนยันนะคะมันก็จะมี รหัสเนาะส่งมาให้เรายืนยันนะคะยืนยันตัวตนนะจากโทรศัพท์นะคะเขาก็จะมีหน้าที่เป็นสรุปยอดการสั่งซื้อของเรานะคะว่ายอดเงินเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่เนาะช่องทางการชำระเงินก็จะเป็น Spay Later นะคะ คราวนี้ก็เป็นการชำระเงินของคุณได้ถูกอนุมัติโดย Spay Later แล้วเรียบร้อยนะคะเราก็รอรับสินค้าได้เลยนะตอนนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะการซื้อสินค้าเนาะแล้วก็ชำระเงินผ่านบริการ Spay Later นะคะของ Shopee นั่นเองนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้แล้วหรือว่ายังไม่เคยใช้ยังไงเนี่ยก็แวะมาบอกกันได้นะคะใช้แล้วเป็นยังไงยังไม่เคยใช้อยากจะลองใช้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะก็อยากให้ เพื่อนๆเนาะอ่านรายละเอียดก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจทำการสมัครแล้วก็ซื้อของแต่ละอย่างแต่ละครั้งเนี่ยก็เลือกให้ดีนะคะอย่าลืมดูรีวิวประกอบด้วยนะวันนี้มาแนะนำแค่นี้ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย